ทะดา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  และแล้วคลิปที่ทุกคนรอคอย
ยอดนี้นะครับ แล้วก็ยอดนี้
ตกลงอันนี้คือได้เหรอพี่เจฟ
ทีเดียวเลยขี้เกียจทำหลายรอบ ก็คือเดี๋ยวยกเลย
เดี๋ยวถือลงไปข้างล่างเนาะ แล้วเดี๋ยวมีคำถามอีกเพียบเลยพี่เจฟ
ไปดูข้างล่างนะ
พี่เจฟรู้หรือยังว่าคลิปนี้เป็นคลิปภาคบังคับ
ทำไม
เพราะว่าเยอะมากที่บอกว่าต้องถ่ายคลิปนะ
อ๋อ อ่ะ โอเค
<laughs> โอเค เดี๋ยวเอารายละเอียดเยอะๆเลยนะพี่เจฟ
โอเค
โอเคค่ะ
ยกลงมาแล้วนะสำหรับคาราเมล
ตอนนี้ แล้วก็นี่สองต้นนี้นะ
อ่า คือจริงๆก็กะจะปล่อยยาวนั่นแหละ แต่ว่ามีคนขอแบ่งนะ เลยต้องจัดสักหน่อย
แล้วก็เป็นคลิปที่หลายคนแบบขอ ล่าสุดก็บอกว่าขอเลี้ยงง่ายๆ ตัวพินนาคหน่อย ก็คือมีแล้วนะคะ เลี้ยงง่ายๆ อี พี สิบสอง นะ สามารถย้อนไปดูได้ แล้วก็จริงๆอ่ะมีคลิปเกี่ยวกับคาราเมลค่อนข้างเยอะ เพราะว่าคนสนใจเยอะมากนะ แต่ว่าอันนี้จะมาทำรายละเอียดเพิ่มเติมจากที่คำถามเพิ่มเพิ่มมาให้ทุกคนได้เห็นเพิ่มขึ้นด้วย
อือฮึ
แล้วก็เดี๋ยวมีเทคนิคการทำไม้ค้ำที่แบบอยู่แบบยาวๆเลยอ่ะ
ฮึบปีบกระถางนะ เพื่อให้วัสดุปลูกมันหลุด
โอ้โหรากดีอ่ะ
ใช่ ถูกต้อง อ่ะ เรามาดูก่อนว่ายอดเนี่ยเราจะเอากี่ใบ อ่ะ ใบไม้คือสวย ใบนี้ใบนี้เอายอดสามใบละกัน
ใช่
คือมันจะต้องเช็ครากดีๆนะ เช็คตาเช็ครากเนี่ย พวกกาบใบอะเอาออกหมดเลย มันจะเห็นตา นี่ เอาออกมาปุ๊บ เห็นตาปั๊บเลย สามใบ ติดรากไหนบ้าง อ่ะ ติดรากนี้ อ๋อ ได้นะเนี่ย สามใบ
พี่เจฟจะใช้วิธีแบบเดิมเลยเนาะ ก็คือให้มีราก จะไม่ใช้วิธีอบ เพราะหลายคนถามว่าต้องอบไหม ก็คือยกติดรากแล้วลงปลูกเลย
อ่าโอเค
นอกจากระวังตาแล้วก็ต้องระวังนิ้วด้วยนะทุกคน มีรากไหม
นี่ไง
อู้โอ้เท่านี้คือพอใช่ไหมพี่เจฟ
เพียงพอ ถูกต้อง ล่ะ แล้วนี่ดูนะ เอากาบใบออก ฟึบ นี่ก็จะเห็นตา เห็นไหม ความกิ่งด่าง พาดด่าง
อืม
เห็นไหม ตานี้คือ นี่ตาของใบนี้ ตานี้ยอดนะเราเก็บวางไว้
เอออันนี้ยอด
อึ๊บ คราวนี้วางข้อละ อันนี้มีรากหนึ่งเส้น ใบนี้หนึ่งตา โอเค อันนี้ข้อมันชิดหน่อยนะ เดี๋ยวดูตานี้ก่อน ตานี้อยู่นี่ เอารากเส้นนั้น คือมันจะต้องเล็งดีๆนะ โอ้โห ตัดยาก อันนี้ข้อมันชิด โอเค เช็คตา ตาอยู่ โอเค อันนี้คือรากดีจัด ผมจะไม่กวนรากเลยนะ วัสดุปลูกพรีเมียมคือเขาอยู่กับมะพร้าวนิดหน่อยได้ ใบนี้สวยมากนะ
เพราะว่าเราเห็นอยู่แล้วด้วยใช่ไหมว่ารากเขาเป็นรากดีอ่ะ ไม่มีปัญหา
ถูกอ่า คราวนี้ นี่ตาอยู่นี่ ปึ๊บ เฉียวตาพอดีเลยนะ แต่ว่าได้แน่นอน โห ยกมาเยอะนะครับ ก็จะชำนาญ คราวนี้ ตานี้ ใบนี้ โอเค ผมจะสอดใบพวกเนี้ย เพื่อที่ว่าลองไง ถ้าสมมุติว่าเราตัดไปโดนตาเนี่ยนะ แล้วไม่มีรากด้วยยิ่งไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้นต้องเล็ง ห้ามฉีกนะ ถ้าฉีกเนี่ย เนื้อจะหลุด นี่ ติดราก เห็นไหม
โอ้โหราก
ถูกต้อง รากเยอะอย่างเงี้ย คือใส่กระถางแปดนิ้วดีที่สุดนะ
อื
เพราะว่ามันจะไม่ทับ
ม
มันจะไม่ขดอ่ะ เขย่าเอามะพร้าวออกให้มากที่สุด
แต่ว่าไม่อย่าไปกวนเขาใช่ไหม
อ่าใช่ แต่ไม่ต้องไปกวน นี่ ตายอยู่นี่ อ่า
นี่เห็นไหมตา
อ่า แล้วใบ ใบสวยนะใบเนี้ย
สวยมากสวยทุกใบอ่ะเอาจริง
ได้ ได้สองข้อแล้ว คราวนี้ ตานี้ไม่มีรากนะ ต้องตัดเป็นสองตา รากมีได้เส้นนี้เส้นเดียว ต้องตัดตานี้ โอเค นี่ อันนี้ต้องเป็นสองใบ
อืมพี่เจฟเลี้ยงบนดาดฟ้าแล้วมีมะพร้าวอย่างเงี้ย
อือฮึ
คือไม่มีปัญหาเรื่องรากเสียเลยเหรอเพราะว่าโดนฝนกระหน่ำเลยนะช่วงพายุ
ไม่มี ไม่มีเลย
ทำไมคนอื่นเขาถึงมีปัญหาว่าเน่า
ไม้แข็งแรง ไม้ใหญ่ ไม้เล็กเนี่ย ก็จะไม่แข็งแรงนะ ไม้เล็กก็ไม่ควรให้โดนน้ำเยอะนะครับ ต้องไม้ใหญ่เท่านั้นนะ อันเนี้ยเห็นไหมว่ารากเยอะ ผมจะเล็มใบออก เอ้ย เล็มรากออกบางส่วนนะ
เล่ม
เพื่อไม่ให้มันทับ
เพราะว่าถ้ารากมันไปกระจุกรวมกันมากมันจะทำให้
เน่า
มีโอกาสที่จะเน่าใช่ไหมพี่เจฟ
ใช่ ใช่
พี่เจฟบอกว่ารากที่เกิดใหม่ในกระถางคือจะดีที่สุด
ถูก คือที่เวลาผมยกแล้วเนี่ย ต้องให้รากเกาะเดินขอบกระถางก่อนนะ ถึงจะดีนะครับ
พี่เจฟจะไม่ค่อยเสียดายรากเนาะแต่ว่าไม่ใช่โอ้โหทิ้งรากไปหมดเพราะว่าพี่เจฟบอกว่าเออรากใหม่ดีสุดก็เลยตัดรากทิ้งหมดไม่ได้นะต้องมีรากเลี้ยงเนาะ
ถูกต้อง บ้างบ้างคือตัดออกบ้างเพื่อให้มันมันโป่งๆนะครับ
ใช่ใช่ แต่ว่า เออแต่ว่าอย่าไปเสียดายบางทีเยอะเกินมันอาจจะ
พอไปทับไง
อืม
เนี่ย อย่างเงี้ยผมจะตัดออก
แต่รากเป็นรากดีหมดเลยนะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
สุดยอดอ่ะ
คือวัสดุปลูกเราเป็นพรีเมียมมาก่อนไงตอนอนุบาลนะคือบางเส้นน่ะมันจะไปทับกัน เวลาปล่อยเป็นกระจุกเนี่ย บางทีอะไม้โตดีนะ แต่มันก็จะไปเน่าข้างล่างตัดออกเลย
เหมือนเป็นการสางผมที่เป็นสังกะตังอะเนาะ
ขนาดรากสวยๆนะ ผมยังเอาออกเห็นไหม
ใช่
ฟึบอย่างเงี้ยเอาแค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวเขาก็ไปเกิดใหม่
อันนี้ที่เป็นสองตาเพราะว่าอีกอีกตาหนึ่งเขาไม่มีรากเลี้ยงหรือว่าเป็นเพราะว่าเขาชิดมากคะ
ใช่เขาเขามีแค่รากแค่เส้นเดียว โอ้อันนี้เหมือนจะสามเลยนะเนี่ยหนึ่งตา
อือหือ
สองตาสามตา
อ๋อสามตาชัด
เล็งรากผมยกเส้นนี้ออกทั้งเส้นเลย
ๆโอ้รากแล้วก็คือรากดีด้วยนะทุกคน
ถูกต้องสางแล้วก็เพื่อที่จะเอารากออกบางส่วน เหมือนตัดผมอะรากเกิดใหม่บ้างนะเนี่ยพอมันไปทับๆกันเงี้ยไม่ดีนะเมื่อย
ใช่ใช่
เมื่อยตรงชูเนี่ยแหละ ชูดูเช็ค
ชูดูเช็คคล้ายๆชูวีดูวับ
จบแค่นี้พอแล้ว โอเคมาคราวนี้ต้นสอง
สวยไม่ได้แพ้กันเลย
สองแม่เนี้ยจ่ายลูกสวยทุกตาเลย
สวยทุกใบจริง
กดก่อน แล้วก็ รากเยอะนะ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะเริ่มจากยอดก่อน ยอดเนี่ยจะได้กี่ใบ นี่เห็นรากแล้วหนึ่งใบใบนี้สองใบใบนี้ โอเค เห็นแล้ว
มีคนถามว่าพี่เจฟพินนาคเจอปัญหาเชื้อราบ้างไหม
อ่าฮะ คือตั้งแต่เลี้ยงมาน้อยมาก แค่นี้
ก็นี่พอเหรอคะยอด
ถูกถูกต่อ
พี่เจฟเรายอดอันนั้นที่เป็นใบเป็นหลอดอยู่มันจะชะงักมันจะชะงักไหม
ชะงักแน่นอนบางทีอาจทิ้งด้วย
ไม่เป็นไรอย่างนี้เหรอ
ถูกต้อง จริงๆถ้าเป็นอีกอันนี้อีกใบหนึ่งจะดีนะ แต่ว่าจำเป็นจะต้องเอาจำนวนจำนวนข้อ เดี๋ยวดูเช็ครากดีๆก่อนนะ
จริงๆจะรอตั้งแม่หลายใบกว่านี้ใช่ไหมพี่เจฟ
ใช่
แต่ว่าคือแรงมหาชนนะเนาะ
มี มีคนขอแบ่งไงผมปฏิเสธไปหลายเจ้านะ
แล้วก็เมื่อไหร่จะโยกเมื่อไหร่จะโยกเมื่อไหร่จะโยก
ใช่จำเป็นนะ ที่จะต้องยกเวลาวางข้อยากนะ ไม่ง่ายนะ ตรงยกไม่ให้โดนโดนตาโดนรากครับ
คือจะต้องมีรากด้วยแล้วก็ต้องดูว่าตายังอยู่ด้วยเนาะ
ถูกเนี่ยเห็นไหมชิดมาก
หูมันชิดจังอ่ะสองใบเนี้ย
ใช่ใช่ใช่หืมมันชิดเกินเดี๋ยวก่อนนะล่างตา
แม้แต่ผู้ชำนาญก็จะใช้ความรอบคอบตลอดเวลาเหมือนกันนะพี่เจฟ
ใช่
แต่พี่ฝนตื่นเต้นตลอดอะจริงอ๋อเอาตอออกก่อนเหรอคะ
ใช่
โหเวลี่ล่าโดนเอาออกแน่นอน
ถูก เพราะว่าปล่อยไว้ก็เน่านะ บอกเลย
ใช่อย่าเสียดายแต่ก็เสียดายอยู่ดีอะพี่เจฟอย่างคนที่เขาจะตั้งแม่แต่เขาบอกว่าเขาไม่กล้าใช้มะพร้าวเขาจะใช้เป็นพรีเมียมทั้งหมดเลยก็คือได้อยู่แล้วเลยเนาะ
ใช่ ถูกต้อง
แต่นี่คือพี่เจฟชำนาญแล้วแล้วก็คุมอยู่คุมเก่งจังเพราะว่าหน้าฝนส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องแบบเสียหาย
ใช่ คือไม่รดน้ำไง คือที่คุมก็คือไม่รดน้ำแต่ก็ห้ามแห้งๆเลย
อืม
ต้องชื้นอย่างเดียวนะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ ไม้ที่ผมดูแลคือผมดูแลให้จนรากเดินเขี้ยวออก อันนี้ตาเฉี่ยว แต่ผมจะบอกว่าผมเคยหั่นครึ่งตาเกิด
ออกโอ้
นี่
รากดีดี
รากแล้วก็ตาเห็นไหม
อืม
อันนี้น่าจะต้องเป็นสองใบ
สวยทั้งสองใบ
รอบนี้เดี๋ยวกะจะแช่ยาเชื้อราหน่อยนะไปเดี๋ยวไปแช่เชื้อรา
โอเคอ่ะแช่ก่อน
อ่า หลักนะ นี่ผมเจาะ แล้วก็ยึดแน่นอย่างนี้นะครับ
ใช้วิธีเดียวกันกับเวลาเป็นหลัก
ทำ ขึ้นหลัก
ขึ้นหลักใช่ไหมแต่อันเนี้ยเอามาใช้เป็นแบบทำเป็นไม้ค้ำที่มันจะอยู่ได้แบบถาวรเลยใช่ไหมพี่เจ
ถูกต้อง อยู่ได้ยันโตเลย เนี่ยผมใส่ถ่าน ใส่หินก้อนใหญ่แล้วก็ใส่หินก้อนเล็กเพื่อไม่ให้วัสดุปลูกหล่น
อืม รองพื้นก้นกระถางค่อนข้างสูงนะ
แล้วก็ทำไมถึงต้องใช้เม็ดใหญ่เพื่อให้อากาศเข้าด้วยนะ รากเขาต้องการอากาศนะ
อืม
ไม่งั้นจะทำให้เน่า ถ้าสมมติว่ามันไปแน่นเลย ถ้าเป็นเม็ดเล็กๆทั้งหมดอ่ะไม่ดีนะ ทำเลยฮะ ลงได้เลย นี่
โอ้ยลายสวยจังเลย
เนี่ยรากเนี่ยผมจะขดไว้ปุ๊บ ถ้าเป็นกระจุกกระจุกอ่ะไม่ดีนะ เดี๋ยวเราจะต้องแบบว่ากลางๆเขาหน่อย
พี่เจฟมันมีเวลาไหมว่าแบบเราต้องยกเช้ากลางวันเย็น
ผมยกทุกช่วงเวลาเลย
ไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นนะ ปล่อยได้เลย เนี่ยที่มีไม้ค้ำเพราะอย่างเงี้ยแหละ
เห็นไหม ปกติอะเสร็จแล้วค่อยจิ้มไม้ค้ำแล้วมาผูกใช่ไหม แล้วเวลาที่มันเป็นไม้ใหญ่ๆหรือว่าเป็นกิ่งใหญ่ๆอะต่อให้มันเป็นใบเดียวอะแต่บางทีอะไม้ค้ำสมมุติอย่างใช้พี่เจฟเขาใช้เป็นก้านลูกโป่งใช่ไหม มันก็จะเอ็นนะ อันเนี้ยมันสะดวกง่ายแล้วก็สามารถใช้ต่อทำเป็นแบบหลักได้แล้วอยู่ได้แบบยาวๆเลยอะทุกคน แล้วก็วัสดุปลูกนะทุกคนเป็นแบบพรีเมียมนะ ในวัสดุปลูกพรีเมียม
หินภูเขาไฟเปลือกสนเพอร์ไลท์อาเลกาบอน
เวลาพี่เจฟเขาทำต้องมีการจัดระเบียบว่าแบบต้องอยู่ฝั่งไหนต้องแบบ
อ่ะใช่ใช่ถูกต้องต้องจัดอ่ะจับให้หน่อย
ละเอียด เออพี่เจฟมีคนถามว่าใส่ถ่านลงไปในวัสดุปลูกได้ไหมพี่ฝนก็เลยบอกว่าได้ใช่ไหมทีนี้เขาก็เลยบอกว่าอย่างเงี้ยเขาใช้ถ่านแทนเปลือกสนได้เลยไหม
ถ่านแทนเปลือกสนไม่ได้อะเปลือกสนคืออินทรีย์วัตถุไง
ถ่านจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แต่เปลือกสนเนี่ยสำหรับพี่เจฟแล้วสำคัญ
ไม้ชอบอ่ะ
อย่างมะพร้าวเหมือนกันหลายคนก็บอกว่าถ้าอย่างนี้วัสดุปลูกพรีเมียมใส่ มีผสมมะพร้าวแล้วไม่ใส่เปลือกสนได้ไหมถ้าเขาเอาไปทำเองทดแทนกันได้ไหมส่วนตัวพี่เจฟก็ยังรู้สึกว่าต่อให้เป็นผสมมะพร้าวพี่เจฟก็ยังมีเปลือกสนนะ
ถูก
ก็คือเอาวัสดุปลูกของสูตรพรีเมียมนี้เลยอะและแค่แค่ผสมมะพร้าวเพิ่มแต่ว่าเวลาทำใหม่หรือไม้ขนาดเล็กอะเป็นพรีเมียมล้วนจะเลี้ยงง่ายที่สุดนะทุกคน
ใช่ ถูก
นี่
ใครไป
สองใบแล้วเห็นไหมสวยมาก
โอ้โหนี่รากเหมือนจะเยอะไปเลยนะผมก็จะเน้นคุมน้ำเอานะ
ใบนี้เหมือนจะด่างน้อยที่สุดของต้นนะแต่ก็ยังด่างกระจายเลยทุกคน
โอ้ไม่ต้องกลัวครับ
เพราะว่าใบอื่นคือสวยจัดมากเลยอะ
มัน
แต่เอาจริงนะสองต้นเนี้ยใบไหนก็ได้เลยอะดีอยู่แล้วอะ
ปล่อยได้เลยปล่อยได้เลย
ปึ๊บดูสิ อยู่อย่างนี้เลย
อยู่ได้แบบยาวๆ
ไม่ต้องจับเลยเห็นไหมใส่วัสดุปลูกไม่ต้องมานั่งคอยจับเสาว่าแบบตรงไม่ตรงกลางเป๊ะตอนแรกพี่ฝนคิดว่าคนจะเบื่อแล้วนะคลิปคาราเมลอะเพราะว่าคือเยอะมากแต่ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันไม่ได้นะจะต้องอู้ไปนี่ให้ดูก่อน Oh my god
แม่ชุดนี้นะใบไม่จำเป็นเลยนะเขาจ่ายลูกแบบ เอาเท่านี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ ออสโมโคสอีกทีนึง
เออมีคนถามว่าเราใช้ปุ๋ยอะไรอยู่บ้างพี่เจฟ
ออสโมโคสแล้วก็ พี เอส บี แค่นั้นเลยนะครับผมไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะนะอันนี้สามตาถ้าใครได้อันนี้ไปคือคุ้มจัดเป็นไม้ตอนะบางคนอาจอยากจะรู้นะอ่ะแล้วทำไมเราไม่แยกตาออกหนึ่งคือมันมีรากเส้นเดียวนะครับสองก็คือต่อให้มีรากอ่ะแยกสามตาแยกแยกเป็นตาเปล่าๆไม่มีใบก็ไม่ดีนะครับได้นะแต่เลี้ยงยากเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีเอาแบบมีใบนะมันช่วยเลี้ยง
ไม้ตอเขาจะเกิดตาช้ากว่าพวกไม้ที่อยู่ยอดบนๆไหมคะ
ไม่เกี่ยว คราวนี้เป็นคิวยอดนะครับ ยอดเนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องใช้กระถางใหญ่จริงโอ้ยจริงๆไม่จำเป็นกระถางใหญ่เลยเนี่ย แต่ว่าผมจะบอกว่ากลัวใบเขาล้มอ่ะกระถางล้มถ้าใช้เป็นกระถางหกนิ้วอะนะ เพราะว่าวัสดุปลูกเราค่อนข้างเบานะจำเป็นจะต้องใช้กระถางแปดนิ้วนะ
โอ้โห สวยจริง พี่เจฟ ถ้าสมมติยอดเนี้ยเขาเขายุบไปหรือเขาเสียหายไปอ่ะเขาจะเกิดใบใหม่ยอดขึ้นมาแทนที่กันใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ว่าเดี๋ยวพออ๋อยอดไม่อยู่แล้วปุ๊บต้องไปรอตาอันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ
อืมไม่เกี่ยว
จริงๆพี่ฝนเคยเห็นแล้วแหละ แต่พี่ฝนถามแทนทุกคนที่ถามมาด้วยไง
แล้วก็เดี๋ยวดามใบอันนี้ต้องดามใช้ลูกโป่งดามนะ ผมเคยทำเสาใหญ่ๆอย่างเงี้ยยึดสองข้างเงี้ยมันทำให้ผมส่งยากผมก็เลยใช้เสาเพื่อความแน่นหนา แต่ว่าทำการลูกโป่งเพื่อให้รับซ้ายขวานะ
อันนี้สองใบสวยคู่ค่ะ จะเห็นว่าเวลาพี่เจฟเขาผูก เขาจะผูกให้ปุ่มอยู่กับฝั่งก้านลูกโป่งมีความแบบรายละเอียดเยอะมากอะยุบยิบอะพี่เจฟอะ
ใช่ใส่วัสดุปลูกได้เลยนะ
วัสดุปลูกแบบพรีเมียมดีตรงที่เขาอยู่ได้ยาวๆ ไม่ต้องคอยมาเปลี่ยน ไม่ต้องคอยแบบดูแลอะไรมากมายเลยนะ
ถูก
อยู่จนแบบหลายใบได้เลยนะทุกคนเขาไม่ได้แบบย่อยสลายง่ายอะนี่แหละที่พี่เจฟเขาคิดเอาไว้เพื่อให้ง่ายต่อการดูแล
แล้วก็เดี๋ยวจะต้องใส่ปุ๋ยแล้วก็วัสดุปลูกอึ๊บออสโมโคสนะครับกับสตาร์เกิลจีใส่ไปเลยนะหมดเลย
ใส่ เยอะใส่น้อยไม่เป็นปัญหาใช่ไหมพี่เจฟ
ก็พอดีพอดีแหละออสโมโคสก็เป็นปุ๋ยละลายช้านะคือปกติถ้าเราไม่รดน้ำก็จะไม่ค่อย
อืม อ๋อเราไม่ค่อยรดน้ำอยู่แล้วเนาะ
ถูกถูก
โอเคแล้วก็ใส่ตักเกนจีด้วยประมาณนึง
สตาร์เกิลจีได้ทั้งหมดเก้ากระถางรวมรวมยอดรวมอะไรทั้งหมดเลยนะครับแล้วคราวนี้ผมจะรดน้ำหนึ่งที
อ๋อ
นี่เลย
รดได้เลยเหรอพี่เจฟ
ทีเดียวแบบแค่นี้พอน้ำก็ใส่ลงไปในจานรองแบบนิดเดียว
น้อยๆเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเราลดน้ำจริงๆปล่อยแห้งก็ก็ได้นะแต่ว่าผมไม่ปล่อยนะก็คือใส่จานรองแบบนิดเดียวเลยวางเลย เซตนี้จะเป็นกระถางแปดนิ้วนะ เพราะว่าใบเขาใหญ่กันว่ามันจะล้มนะ
ล้ม พี่เจ๊วางอยู่ตรงนี้คือไปยาวๆก่อน
อาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ ถ้าเห็นรากเดินขอบคือยิ่งดี
อืม
แล้วออกแสงได้เลย
อืม
นี้ไว้ใช้คาก่อนนะ ถ้าเห็นรากเดินหรือว่าอะไรมีการพัฒนาใบเด้งไม่ตกไม่ห่อไม่ช้ำไม่อะไร
อืม
เอาออกแสงเขาจะพุ่งเร็วขึ้น คือถ้าเอาออกแสงเนี่ยตาเขาก็จะเกิดได้ดีขึ้น พามาดูเซตเก่าเซตเก่า
เออ มีคนถามเพราะเขาเห็นคลิปสั้น เห็นว่ามีป้ายมีเบอร์ด้วยคือ
อ่าใช่ มีป้ายมีเบอร์เพื่อจะได้เลือกแล้วก็จำกันง่ายด้วย แล้วก็เอาไว้ดูพัฒนาการด้วยวันที่อะไรพวกนี้
เพราะว่าพี่เจฟเลี้ยงให้ด้วยอะเนาะ
มา ถูกต้อง
จะได้รู้ว่าเป็นของใครใช่ไหม
ใช่ถูกต้องก็จะได้จำได้แบบง่ายนะครับ
อืม
นี่เลยยาวเลยเห็นไหม
ฝากทุกคนนะคะ กดติดตามพี่เจฟไว้ด้วยนะ ใครที่ยังไม่ได้ติดติดตามตามตรงนี้ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ตรงข้างล่างเลยนะ ให้ทุกคนไปกดติดตามนะคะ แล้วก็ใครอยากดูอะไร หรือมีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถฝากคำถามทิ้งเอาไว้ได้เลยนะคะ ใครอยากเห็นพัฒนาการ เดี๋ยวไว้จะถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆ น่าจะมีคลิปสั้นแหละ โอเคค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย